สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะมาทำเมนูนะครับ ก็คือเป็น ยำเห็ดนะฮะสารพัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยำเนี่ยผมไม่ได้เน้นใส่วุ้นเส้นนะฮะก็จะเป็นเน้นเห็ดนะครับ เอ่อแล้วก็ตรงนี้มีเห็ดต่างๆนะฮะก็มีเห็ดนางรมหลวงนะครับ เห็ดตัวนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรฮะใครรู้มาคอมเมนต์ได้นะฮะ แล้วก็เห็ดนี้ครับ นี่ครับ ซึ่งตรงนี้ ที่ผมเนี่ยตั้งใจทำคือเดี๋ยวผมจะรวนหมูนะฮะแยกไว้นะครับ แล้วก็ นะฮะเป็นการเขาเรียกว่านึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้ให้สุกนะครับพอดีพอดีนะครับ จากนั้นเนี่ยผมเนี่ยได้ทำน้ำยำนะฮะตรงนี้ ก็เดี๋ยวพอผมทำเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเอาหมูวางนะฮะแล้วก็เอาเอ่อเห็ดต่างๆวางแล้วก็ราดด้วยน้ำยำอีกทีนึงครับ ซึ่งตรงนี้จะง่ายมากๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะอ้ออีกนิดนึงครับ ของทุกอย่างนะฮะที่ทำตรงนี้เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะฮะอันนี้ผมล้างไว้ก่อนหน้าเรียบร้อยนะฮะก็เพื่อนๆก็ลองดูกันต่อนะฮะว่าทำยังไงครับ ครับก็อันนี้นะฮะก็คือเดือดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ อีกนิดนึงครับก็คือก่อนที่ผมจะใส่นะฮะตรงนี้เกี่ยวกับเห็ดนะครับผมจะต้องรอให้น้ำนะฮะเขาเดือดก่อนนะฮะแล้วค่อยใส่ลงไปนะครับ ก็ไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไรฮะมีเป็นแบบ น้ำร้อนธรรมดาเลยฮะขนาดก็ขอให้ท่วมนะฮะ ตอนนั้นถือว่าเป็นใช้ได้นะครับ ก็เนี่ย นี่ก็จะทยอยฮะซึ่งใครอยากจะให้แบบ เห็ดนะครับแบบมีความร้อนแค่ไหนยังไงนะฮะ อันนี้อยู่ที่ เขาเรียกว่าความชอบเลยฮะผมแบบ ไม่อยากให้เห็ดเป็นแบบเหี่ยวมากนะฮะผมก็เลยแบบอ่ะ เอาประมาณนี้ดีกว่า นะฮะเพราะว่าเขาจะมีความร้อนนะสังเกตนะควันขึ้นเลยครับ อยู่แล้วนะฮะ นี่เลยครับ โอเคครับอ่ะอันนี้ผมลวกเห็ดเสร็จแล้วครับ ครับต่อมานะฮะผมจะทำการนะฮะต้มหมูครับ นี่ฮะ ต้มหมูครับผมเอาทั้งหมดเลย นี่ฮะ ต้มหมูครับ ก็คือหลักการครับให้สุกก็ใช้ได้ครับ มีหลักการแค่นี้เลยครับ ให้สุกครับ ครับ ครับ เมื่อหมูใกล้สุกดีนะฮะ เราก็อาจจะใส่เป็น ซอสปรุงรสนะฮะ อันนี้ผมใช้เป็นซอสหอยนางรมนะครับ เพิ่มเข้าไปนะฮะ แต่ผมจะไม่ใส่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นน้ำปลาหรืออย่างอื่นเข้าไปนะฮะ เพราะว่าผมมีน้ำปรุงรสเอาไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาแบบแค่ให้สุกนะครับ แล้วให้มีกลิ่นหอมของซอสนะฮะ เวลารับประทานนะฮะ จะได้รู้สึกหอมนะฮะ ซอสด้วยนะ ตอนนี้หอมมากฮะ นี่ฮะ ใกล้หมดแล้วครับ โอเค ก็จะสังเกตจากหมูนะฮะ จากเปลี่ยนจากสีแดงนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ ก็เป็นอันว่านะฮะ สุกเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตอนระหว่างผัดผัดตรงนี้เนี่ย ใครมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น ส่วนประกอบอาหารอื่นนะฮะ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้นะฮะ อย่างเช่นพวกหัวหอมแดง หัวหอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถทำได้อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละท่านท่านไป apply กันนะฮะ ได้หมดครับ เป็นว่านี้ หมูเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวตักขึ้นนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้นะฮะ ก็คือเป็นผักนะฮะ ที่ผมเตรียมไว้กับมะเขือนะฮะ ที่จะมาทานร่วมกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือหมูนะฮะ ที่รวนไว้เรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะมาไว้อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ จากนั้นนะฮะ ผมก็จะเอาเห็ดนะครับ นี่เลยฮะ มาใส่นะครับ อันนี้ใครชอบเห็ดมากเห็ดน้อยนะฮะได้หมด อยู่ที่ความชอบเลยครับ เพื่อนๆลองได้ฮะ นี้ผมยังเรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะเพื่อนๆลองทำแล้วก็ ลองมาอวดกันได้นะฮะ โอเคครับ ก็นี่เลยฮะ เสร็จแล้วครับแต่ไม่แล้วเสร็จนะฮะก็คือ นี่เลยครับจะเป็นเมนูแบบผมว่าคลีนอยู่นะ นี่เลยฮะ ราดด้วยนะครับด้วยซอสนะฮะ รับรองครับเผ็ดซีดแน่นอนครับ โอเค และสุดท้ายนะครับเราก็เอาแตงกวานะฮะใส่ไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความแบบไอ้นี่นะฮะเผื่อบางทีเรากินแล้วมันเผ็ดนะฮะซึ่งตรงนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะหรือน้ำจิ้มจิ้มเผ็ดนะแล้วแต่จะเรียกนะฮะได้หมด โอเคครับก็เป็นอันว่านะฮะ ได้นะฮะ ยำเห็ดสไตล์สบายๆนะฮะเกิดว่าใครนะฮะสนใจนะฮะลองไปทำตามดูได้นะฮะตามความชอบของตัวเองนะฮะ อยู่ที่น้ำจิ้มนะครับตัวที่เรียกตัวที่ราดเนี่ยฮะว่าจะมีความเผ็ดร้อนนะฮะอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ถ้าไงฮะคลิปชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะฮะเป็นกำลังใจนะฮะให้กับทางช่องด้วยครับสวัสดีครับ